นโยบาย ดิจิตอลวอลเล็ตยังกลายเป็นตำบลกระสุนตกสำหรับรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน เมื่อฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย ออกมาด่าหน้าถล่มว่า ไม่จำเป็นต้องกู้ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้แต่ถ้าไม่กู้ถามว่าและรัฐบาลจะทำอย่างไร
ก็หัวใจสำคัญเขาบอกว่ากู้หรือไม่กู้ไม่ได้อยู่ที่ไหนตัวแปรสำคัญอยู่ที่นี่ฮะเศรษฐกิจว่าการมองไปข้างหน้าเห็นตัวเลขวันนี้แล้วมองไปข้างหน้าเนี่ย เห็นเหว หรือว่าเห็นแสงสว่าง
ครับ
มีสองฝ่ายนี้แล้ววันนี้สำคัญคือสภาพัฒน์
ครับ
แถลงตัวเลขรายไตรมาสยิ่งน่าดนใจออกมาอีกไตรมาส3
ปรากฏว่า
โอ้โห1 จุด
เศรษฐกิจ ทรุดตัวลงมากกว่าที่หลายคนคิดครับ
มากกว่าไตรมาส 2ไตรมาส2เขาบอกว่า
ใช่
1.8 เนี่ยแย่แล้วนะเจอไตรมาส3เนี่ย 1.5 แย่แล้วแต่เขาบอกว่าไอ้นั่นคือภาพใหญ่ GDP แต่อีกฝ่ายบอกว่าดูไส้ในสิ ไส้ในเนี่ยอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ที่สภาพัฒน์แถลงนโยบายนั้นคือแถลงตัวเลข
ครับ
GDP นั้นมันบอกอะไรหลายๆอย่างนี่ตัวเลขแบบกลมๆนะ
นี่
ดูเส้นกราฟนี่พี่โอนะ
เป็นเส้นกราฟที่สะท้อนอัตราการขยายตัว ของ GDP ของประเทศไทย
ครับ
ทั้งด้านการผลิตและมูลค่าที่แท้จริง เราเห็นตัวเลขชัดเจนเลยครับ
แย่สุดเนี่ยตอนช่วงโควิดนะไตรมาส 4 ปีที่แล้วคือมันส่งผลพอดีใช่ไหมจริงมันตกมา
ครับ ไอตอนนั้นคือปลายรัฐบาลแล้วล่ะ
นะครับ
เริ่
เสร็จแล้วพอหมดโควิดเนี่ยมันโอ้ขึ้นปุ๊บเลยนะ
มดีขึ้นเริ่มฟื้นตัวขึ้น
2.6 นะแล้วก็พอไตรมาส 2นี่ไงไตรมาส 2เนี่ย
1.8 ครับ
1.8 ตกใจกันแล้วนะเนี่ยตกใจกันแล้วและมาไตรมาส 3 ที่แถลงสภาพัฒน์แถลงนี้ 1.5 อันนี้คือเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
นี่เขาเทียบปีต่อปีครับ
ครับถูกต้องครับ
สะท้อนให้เห็นภาพว่าภาวะเศรษฐกิจมัน ดิ่งลงมันแย่ลงกว่าเดิมครับสภาพัฒน์คาดการณ์ว่ายังไงบ้างมาดูนะครับมันสะท้อนหลายๆอย่าง อันดับแรก
มาดูไส้ในหน่อย
เดิมทีเนี่ยปี 6เนี่ยคิดว่าจะขยายตัวแค่ 2.5 จากที่เคยคาดว่าน่าจะลากไปถึง 3 ได้
แสดงคาดการแย่ลง
อัตราเงินเฟ้อทั้งปีจะอยู่ที่ 1.4
เพราะนั้นไม่น่าวิตก
ดุลบัญชีเดินสะพัดจะเกินดุลอีกประมาณ 1% ของ GDP
ครับ
ปี 67 จะขยายตัวได้แค่ 2.7 ถึง 3.7 ครับ
เอา
ตัวสนับสนุนหลักมาจาก การส่งออกและการบริโภคอันนี้มองไปข้างหน้านะ ต่อมาการลงทุนภาคเอกชนและการฟื้นตัวของการท่องเที่ยว การบริโภคและการลงทุนเอกชนจะขยายตัวได้ประมาณ 3.2 และ 2.8 ตามลำดับครับแสดงว่าปีหน้าการลงทุนและการบริโภคเอกชนยังโตอยู่นะ
ครับ
การส่งออกในรูปเงินดอลลาร์จะขยายตัวได้ 3.8 รอบนี้การขยายส่งออกในไตรมาสแรกลดลงในแง่ของเงินสหรัฐครับ
ครับ
เงินเฟ้อทั่วไปจะอยู่ที่ 1.7 ก็ดีขึ้นกว่าเดิมถูกไหม
ครับ
1.4 ดุลบัญชีเดินสะพัดจะเกินดุลไป 1.5% ของ GDP เมื่อเทียบกับปีนี้
ปีนี้เกินดุล 1% ใช่ไหมมองปีหน้าก็ค่อนข้างดี
มองว่ายังดีอยู่นะ ค่อนข้างดีกว่าปีนี้
ส่งออกจะกลับมาขยายตัวเหรอคือปีนี้ต้องบอกว่าเศรษฐกิจเราที่ทรุดตัว
อันนี้แหละครับ
1.8 หรือว่า 1.5 มาจากส่งออกเนี่ยพึ่งพาไม่ได้เลย
มาดูนะ
ไส้ในอีกอันหนึ่งน่าสนใจ
ไส้ในเนี่ยพอเราเห็นปุ๊บเรารู้เลย ไอ้ GDP ที่หดตัวเหลือ 1.5 จาก 1.8 เมื่อไตรมาสที่แล้วเนี่ย
ครับ
มันมาจากไหนการบริโภคขั้นสุดท้ายของเอกชนพี่วีดูนะ
ตัวนี้ฮะให้จับตาตัวนี้เพราะนักเศรษฐศาสตร์หรือว่าภาคธุรกิจที่มองว่ายังไม่จำเป็นต้องกู้เนี่ยเขาเชื่อตัวนี้ว่าการบริโภคของ
Q1 5.8
ภายในประเทศเนี่ยยังโต 8.1 แสดงว่าไม่จำเป็นต้องอัดกำลังซื้อเข้าไป
ถูก
กำลังซื้อยังมีอยู่ 8.1
เขาบอกว่าดูทั้งปีนะจาก 5.8 เป็น 7.8 และเป็น 8.1 แสดงว่ากำลังซื้อดีขึ้นอย่างนี้
8.1 แต่ที่แย่เนี่ยคือการอุปโภคของรัฐบาลและการลงทุนของรัฐบาลอยู่ไหนพี่โอ
การลงทุนของรัฐบาลนี่
ภาครัฐนี่
ภาครัฐ
ใช่
ลบไป 2.6 ครับจากเดิมลบ
คือที่เป็นปัญหาคือเป็นปัญหาที่การลงทุนของภาครัฐหรือว่าส่วนของภาครัฐเอง
1.1 ครับ เอาละคราวนี้มันมีที่มาครับงบประมาณปี 2566 ที่ใช้อยู่และปัจจุบันต่อเนื่องไปถึง 67 เราใช้งบประมาณไปพลางก่อนครับ
ใช่ไหม
มันเลยทำให้การลงทุนและการบริโภคของภาครัฐในแง่ของการลงทุนมันเลยติดลบมากขึ้น
อ๋อ อาจจะเป็นปัญหานี้เหรอ
มันใช้งบไปพลางก่อนสำหรับโครงการที่เป็นการใช้จ่ายจากรายจ่ายประจำและ
ที่บอก
รายจ่ายที่เป็นการผูกพันไปครับ
พี่โอดูนี่นะส่งออกการส่งออกที่เป็นที่พึ่งอ่ะไม่ได้เลยนะ
การบริการเป็นไงการบริการก็ลดลงครับหดตัวลง
การ
เนี่ยจาก 5.3 เหลือ 23 สินค้า
ไอ้นี่เรื่องของสินค้า นี่บางบริการสินค้านี่ติดลบนะเพราะทำให้ส่งออกโดยรวมไม่ดีขึ้น
ใช่ ไม่ดีขึ้นครับนี่คือเนื้อในประเด็นนี้แหละครับกลายเป็นข้อถกเถียงว่าตกลงเนี่ยไออัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของเราที่ลดลงเนี่ย
ครับ ครับ
เศรษฐกิจมันแย่จึงจำเป็นต้องกู้ออกมาใช้จ่ายก้อนโตเพื่อกระตุ้นการลงทุนและให้ระบบเศรษฐกิจมันหมุนเวียนใช่หรือไม่
นี่คือแนวโน้มคาดการณ์ถึงเทียบจากปี 64 มันแย่ที่สุดเลยนะปี
ครับ
65 2.6 ปีนี้สภาพัฒน์คิดว่าจะโต ประมาณ 2.5 ผมว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อย
โต 2.5 เหนื่อยนะและปีหน้าจะอยู่ที่ 2.7 หรือ 3.7 สภาพัฒน์มองดีครับไม่แน่ใจว่าใส่ตัวเลขดิจิตอลวอลเล็ตหรือยัง
ไม่รู้
ไม่น่าจะใส่
ยังไม่น่าจะใส่
แต่ทำไมฮะยังไม่ใส่เรื่องกระตุ้น500,000 ล้านเข้าไปเนี่ยถึงมั่นใจว่าโต 2.7
ครับ
ใช่ไหม
ประเด็นว่าด้วยเรื่องความจำเป็นต้องกู้ ประเด็นว่าภาวะเศรษฐกิจมันผูกเนื้อเป็นร้อยเดียวกันว่า
ครับ
แนวทางของรัฐบาลจะไปเช่นไรนะครับอันนี้คือการฟื้นตัวของการ รายได้ของภาคธุรกิจมันสะท้อนเรื่องหนึ่งนี่คือตัวเลขจาก ไทยพาณิชย์นะครับศูนย์วิจัยเศรษฐกิจมาดูตัวเลขถ้าเต็มร้อยเมื่อไหร่นั่นแสดงว่ากลับไปในภาวะปี
อืม
2019 แล้ว
ครับ
ตอนนี้พี่วีภาคธุรกิจขนาดย่อม
ไม่ถึง
นี่ ขนาดย่อมนะขนาดกลางขนาดย่อม100 ล้านขึ้นไปต่อปีเนี่ย
ใช่
99.2% ไม่ถึง100แต่ก็ใกล้เคียงแล้วล่ะ
อืม
พอธุรกิจขนาดกลางขนาดกลางคือรายได้ตั้งแต่500 ล้านขึ้นไปสำหรับปีการผลิตและไม่เกิน300 ล้าน
ครับ
ทะลุ100ไปแล้วเป็น 103 ธุรกิจขนาดใหญ่120รวมธุรกิจทุกขนาด
117
แสดงว่าการฟื้นตัวของภาคธุรกิจมันไปแล้ว
อืม
เอาละสิพอเป็นแบบนี้มันเลยกลายเป็นข้อถกเถียงและข้อที่หยิบยกขึ้นมา เพื่อ ส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลว่า พ่ออย่าเพิ่งกู้นะ
อีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าเวลาดูตัวเลขอ่ะที่มันขึ้นอ่ะที่มันบอก117หรือว่าอะไรเนี่ยไปดูเมื่อกี้โครงเขาบอกมีคนบอกเลยนะ เวลาเขาบอกที่แบงก์ชาติหรือว่าสภาพัฒน์บอกว่าเศรษฐกิจยังดีอ่ะเขาเอาตัวขนาดใหญ่ ธุรกิจขนาดใหญ่มาดู
มาเป็นตัวหลัก
มันทำให้ดูเฉลี่ยแล้วสูงจริงๆไหม
ครับ
ต้องดูที่หัวใจคือพวก SME ต่างๆหรือว่าภาคประชาชนตรงนั้นเป็นหลักมากกว่า
อันนี้คืออัตราการเปิดกิจการของธุรกิจในช่วง 8 เดือนที่ผ่านมาถามว่าไอ้ตัวไหนที่มันเปิดกิจการแล้วมันดีขึ้นมาไหม
ตัวไหนครับ
มันทั้งหมดเนี่ย power ลบ เปิดกิจการเนี่ยนะ พลังงานนั้นลด chemical ลด wholesale retail เปิดตัวลดลงในสัดส่วนที่ลดลงตลอดเลย
Transportation Logistics รถ food
มันก็เป็นตัวสะท้อนว่าอัตราการเปิด
เกษตร บวก food บวกเกษตรบวก
ธุรกิจเนี่ยเราลดลง
ครับ พยาบาลกับพี่โอพยาบาลแน่นอนหลังจากโควิดนะพยาบาลกับ real estate เนี่ยดีมากนะครับ
ใช่
41% 48%
อัตราการเปิดกิจการ มันสะท้อนอีกอย่างคือว่าอัตราการเปิดกิจการเนี่ยมันทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเดินหน้าไปตอนนี้นะการลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร่วม 5% ครับ แต่การลงทุนภาครัฐติดลบครับมันสะท้อนอย่างนั้นครับมาอีกตัวหนึ่งดัชนีตัวหนึ่งที่สะท้อนคือบริษัทที่เป็นซอมบี้ กลายเป็นผีดิบคือไม่ฟื้นแล้วล่ะกลายอยู่อย่างเงี้ย มันจำกัดจำเพาะเจาะจงอยู่ที่กลุ่มไหนที่ไปหน้าก็ไม่ได้จะปิดกิจการก็ไม่ไหวเพราะเดินหน้าไปไม่ได้แล้วจำกัดกิจการอยู่ที่กลุ่ม
กลุ่มไหนครับ
ขนาดย่อยครับพี่วีพี่วีดูดิเนี่ย
ขนาดย่อย
ปี 2สุดทั้งหมดร่วม 20% อยู่ในกลุ่มธุรกิจขนาดย่อยครับ ธุรกิจขนาดย่อมมีบ้างแต่ปลาย ธุรกิจขนาดกลางขนาดใหญ่ไปแล้วฟื้นตัวหมดแล้วครับ
ขนาดย่อยแสดงว่าอยู่ที่ขนาดย่อยกับขนาดย่อม
ถูกสองตัวนี้แหละครับ
คือกลุ่มเล็กๆวันเถอะ
ใช่สองกลุ่มนี้คือตัวหลักครับ
ครับ
ปัจจัยเหล่านี้ล้วนมีผลต่อการหักล้าง และ การเห็นแย้งต่อรัฐบาล นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินพยายามที่จะยืนยันว่าตอนนี้เศรษฐกิจเรามันวิกฤต
ครับ
และเป็นวิกฤตที่ทุกคนไม่รู้จะเห็นด้วยหรือเปล่านะแต่รัฐบาลเห็นว่า มันเป็นภาวะวิกฤตแน่นอน
นายกพอถูกถามเรื่องนี้ไม่ว่าไปเวทีไหนและเวทีล่าสุดนายกก็ย้ำเรื่องนี้ว่า วิกฤตครับ
ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับซึ่งก็มีทั้งผู้เห็นด้วยผู้ไม่เห็นด้วยนะครับหลายท่านนะครับเมื่อวานนี้ท่านประธานธนินก็แสดงความคิดเห็นออกมานะครับจริงๆแล้วปัจจัยหลักอยู่แค่นี้นะครับสั้นๆง่ายๆเร่งด่วนจำเป็นหรือเปล่าวิกฤตหรือเปล่านะครับมีบางคนเห็นว่า ไม่เร่งด่วนไม่จำเป็นไม่วิกฤต รัฐบาลนี้เห็นว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วเร่งด่วนและสภาพเศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะที่วิกฤตครับ
ชัดไหม
ชัด
ชัดไหมภาวะเศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะวิกฤตจึงจำเป็นต้องออกมาตรการกระตุ้นก้อนใหญ่
นี่นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำรัฐบาลยืนยันเช่นนั้นนะหลายฝ่ายบอกว่าไม่วิกฤตไม่จำเป็นไม่เร่งด่วนแต่รัฐบาลเห็นว่าวิกฤตจำเป็นเร่งด่วนและอะไรที่รัฐบาลมองเห็นจากหลายผู้หลายคน
เมื่อกี้
เนี่ย
นายกบอกว่าไปดูเปรียบเทียบเส้นแดงๆหนึ่งคือ
ไทย
การขยายตัวของเศรษฐกิจไทยนี่นายกทวิตล่าสุดนะฮะ
ครับ
เส้นแดงๆเราเนี่ยหลังโควิดยัง เราฟื้นตัวช้ากว่าคนอื่น
เมื่อเทียบกันไอ้นี่เทียบกับ Southeast Asia
เมื่อเทียบกันเนี่ยเทียบ กับ อาเซียนเทียบกับโลกเนี่ยเราช้าเนี่ยยังฟื้นตัวช้ากว่าเขาเนี่ยถึงปี 23 เนี่ยยกตัวอย่างเนี่ย
เราวิ่งไม่ทันโลกที่โลกเติบโตขึ้นจึงจำเป็น ต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านกรรมวิธี การกู้ยืมเงินครับ
แน่นอนครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเกี่ยวข้องดูแลการส่งออกดูแลเรื่องของการใช้จ่ายอุปโภคบริโภคอะไรด้วยเนี่ยก็บอกว่าการเงินตอนนี้คือแบบมันยังมีอะไรเหลื่อมล้ำกันอยู่
เลื่อมล้ำไม่เท่ากันอยู่
คนทั่วไปอ่ะคนทั่วไปยากจนฮะ
ครับ
คนทั่วไปยากจน
คุณภูมิธรรมบอกว่านะ วัตถุประสงค์ของรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆก็ไปแจกเงินเขานะ แต่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ใช่อยู่ๆจะไปแจกเขานะ
ครับ
เพื่อ กระตุ้นกำลังซื้อว่าตอนนี้กำลังซื้อนะกำลังขาดแคลนประเทศวิกฤตหรือไม่วิกฤตเนี่ยบางทีก็พูดได้มันเป็นเรื่องทัศนะส่วนตัว
ครับ
แต่ตอนนี้ตั้งคำถามคือสถานะการเงินเราอยู่ตรงไหน ถ้ามีเงินออกไปก็คงไม่วิกฤต แต่ถ้าคนขายของไม่ได้คนไม่มีกำลังซื้อไปถามพ่อค้าแม่ค้าเขาก็บอกว่าแย่อันนะ
คือลองถามพ่อค้าแม่ค้าดูก็รู้ว่าแย่ คือพยายามบอกว่าตอนนี้มาเหมือนทางเดียวนายกฮะ
คือ
ประเทศต้องมีการกระตุ้น กำลังซื้อไม่ได้ดีหรอก
ประเด็นว่าด้วยเรื่องวิกฤตจำเป็นเร่งด่วนหรือไม่จึงต้องไปแก้ปัญหาว่าด้วยเรื่องของการกู้ยืมเงินมา จะเป็นหนึ่งในด่านทดสอบของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินครับ